ตอนที่บาสเล่นเนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบมาจนถึงก่อนที่จะเข้ามาสู่ เอส ซี จี เนี่ย
อือฮึ
ตอนนั้นเนี่ยเล่นในประเภทเดี่ยวหรือว่าประเภทคู่ครับ
เล่นจริงๆเล่นทั้งสองอย่างครับแต่ว่าตอนนั้นอาจจะเล่นเดี่ยวเป็นหลักครับเข้า
อืม
เอส ซี จี ตอนสิบสี่ก็ยังเล่นเดี่ยวอยู่นะครับเรียกตัวในฐานะเดี่ยวนะครับ
เอาเหรอ
ตอนนั้น
อืมอืมอืม
ใช่ครับแต่พอสักพักพอเข้ามาได้ปีหนึ่งน่าจะพี่โอมน่าจะเห็นการฝึกซ้อมหรือว่าอะไรหลายๆอย่างปีเดียวเปลี่ยนตีคู่เลยครับ
อ๋อพอพอเข้ามาอยู่ได้ปีเดียวก็ประมาณอายุสิบห้าเริ่ม
ครับ ใช่ครับ สิบห้าครับใช่เล่นตีคู่สิบห้าใช่ครับ
มาตีคู่เลยนะครับ อ่ะแล้วคู่คู่เนี่ยเริ่มที่ชายคู่หรือมาเป็นคู่ผสมเลย
อาจจะชายคู่ก่อนแป๊บหนึ่งครับคู่กับสกายเนี่ยแหละครับแล้วก็อาจจะมีคู่ผสมตอนนั้นคู่กับพี่พันธ์ครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะเลิกไปแล้วแล้วก็
อืมอืม อืม อืมอืม
อาจจะสลับมาคู่กับเอิร์ธด้วยครับตอนตอนเด็กคู่กับเอิร์ธกับสกายครับ
อืมอืม
แล้วแล้วมันมีความแตกต่างยังไงระหว่างคู่กับเดี่ยวแล้วเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ณตอนเด็กอะบาสคิดว่าบาสชอบเล่นเดี่ยวเพราะว่าตอนนั้นมันก็ตัวคนเดียวเนาะเหมือนทำอะไรคิดอะไรเองอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพ้ด้วยตัวเองชนะด้วยตัวเองอะไรหลายๆ
อืมอืม ครับ
อืม
อย่างครับแต่พอ
อืม
อืม
พอไล่ตีทั้งสองอย่างแล้วด้วยตัวบาสอาจจะชอบเป็นสไตล์คู่ด้วยเพราะว่าแบบอาจจะชอบคุยกันชอบเล่นกันกับเพื่อนชอบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เวลาตีไปตีมามันได้มีเพื่อนคอยปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะค่อยๆแบบเริ่มความเป็นคู่มาเรื่อยๆครับค่อยๆชอบมาเรื่อย
อ๋อค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆสะสมความชอบมา
อืม อ่าคือคือคือไม่ใช่ว่าแบบเป็นเพราะว่าโค้ชเห็นแววว่าเฮ้ยเล่นคู่ดีกว่าแล้วพอพอโค้ชแนะนำแล้วอ่าเราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกไม่ได้อยากตีคู่แต่โดยส่วนตัวของบาสเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นคู่แล้วมันสนุก ก็เลยเล่นมาเรื่อยๆอย่างนั้น
ๆครับ